เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในเช้าวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันมาฆบูชานะครับ ในเบรกที่เป็นมงคลในวันหยุดนี้นะครับของ เอ เอฟ ซี ผม เอ เอฟ ซี ชม เหรียญหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญกระสาบชนิดราคา สิบ บาทนะครับ ซึ่งด้านหน้าฉลอง พระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะนึกข้อความ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ เหรียญนี้ ตรงขอบมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบนะครับ แต่เหรียญนี้สวยมากๆนะผมบอกเลย และด้านหลังประทับ ตรา ประทับนะครับรูปวัด พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับจารึกข้อความ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิบ บาท เหรียญสิบ บาทปี สามเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียง รายละเอียดให้ชมด้านหน้านะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ขออนุญาตขยาย เอฟ ซี ชมนะครับ ด้านหน้าเข้มขลังและ สวยมากๆนะครับ ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ซึ่งนะครับตรงส่วนของฉลองพระองค์นะครับ ในส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้น เหนือขอบเหรียญที่เป็นไส้เหรียญด้านในนะครับ มากพอสมควรนะครับ และมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีส่วนของเส้นพระเกศา นะครับ พระนาสิก พระเนตร พระโอษฐ์นะครับ พระกัน มีความเข้มขลังมองเห็นคมชัดมาก เหรียญนี้ผมบอกเลยครับ ยิ่ง ผ่านประสบการณ์ยิ่งสวยเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ตรงตัวหนังสือจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เข้มขลังมากรัชกาลที่ เก้า นะครับ ผมขยายให้ชม นะครับ ทั้งไส้เหรียญด้านในและก็ขอบเหรียญด้านนอก สวยงามคมชัดเข้มขลังในรายละเอียดมากๆ เดี๋ยวดูขอบนอก ขอบนอกมี ฟันเฟืองถี่สลับเรียบนะครับ พลิกไปชมด้านหลังนั้น พระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ชัดเจนในรายละเอียด จะได้ข้อความประเทศไทยนะครับ มีจุดอยู่ สี่ จุด พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิบ บาท เหรียญ สิบ บาทปี สามเจ็ด นะครับ เป็นสุดยอดแห่งเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ มีจำนวนการผลิตนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบจำนวนการผลิตไว้ที่ ด้านล่างด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกว่าเหรียญ แต่ก็เป็นเหรียญที่นิยมเพราะว่ามีความคมชัดเข้มขลังและเป็นปีลึกมากๆ ผมเรียน เอฟ ซี ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียน หรือเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญมงคลทั้งหมดล้วนแต่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมและมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ตอนนี้คงไม่มีใครนำออกไปใช้แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเรียน เอฟ ซี เลยว่า เหรียญทุกเหรียญของพระองค์ท่านจะมีมูลค่ามีราคามากขึ้น โดยเฉพาะถ้าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตแล้วนี่นะครับณเวลานี้ยิ่งเหรียญพระองค์ท่านนี้ยิ่งมีมูลค่าและราคาเพิ่มมากขึ้น มีนักสะสมจำนวนมากที่ นะครับมีการสะสมมากขึ้นและตอนนี้มี น้องๆ คนรุ่นใหม่ที่เปิดช่อง YouTube นะครับผมดีใจมากๆ และก็ทำให้งานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกอย่างขยาย ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวัง เอฟ ซี ให้ผมสิ่งใดมานะครับ ขอสิ่งนั้นกลับไปตอบแทน เอฟ ซี เป็นร้อยเท่าพันทวีตามกฎของแรงดึงดูดเราใช้ vibration นะครับ พลังงานบวก ยิ่งบวกเท่าไหร่นะครับ พลังงานที่ดีก็ยิ่งจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับ เอ เอฟ ซี ของผมทุกท่าน และผมเชื่อมั่นว่า เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จะเป็นผู้ที่มีความหวังดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น การที่เราให้ความรู้สึกดีๆและสิ่งดีๆกับคนอื่น เราจะได้สิ่งดีกลับมาตอบแทนหลายร้อยเท่านะครับ ผมได้รับสิ่งนั้นมาเรื่อยๆเพราะผมใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ ผมพลิกไปให้ชม ด้านหลังอีกครั้งนะครับ ด้านหลัง ให้ชมพระบารมีของพระองค์ท่านและขยายให้ชมพระบารมีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมขยายชมตรงไส้เหรียญนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่